ใหญ่ต้นไม้ต้นใหญ่ขึ้น แต่กิ่งก้านสาขา ออกช่อออกผล ย่อมที่จะคนเข้าไปจ้องนะลูกนะ ต้นไม้ อีกต้นหนึ่ง ไม่มีดอกไม่มีผลไม่มีคนเข้าไปยุ่งนะลูกนะ ก็ต้องเข้าใจตัวนี้นะ เขาคือเข้าใจให้มันถ่องแท้ไปหมดเลย คือต้องเข้าใจตัวนี้ ถ้าต้นไม้มีดอกมีผล ยิ่งผลของ ต้นไม้ต้นนั้นต้นมะม่วงต้นนั้น รสชาติอร่อยอร่อยหอมหวาน คนยิ่งเข้าไปจ้อง เพื่อต้องการ ผลไม้นั้น แต่อีกต้นหนึ่งไม่มีผลไม่มีดอกไม่มีคนเข้าไปดูแลหรอกลูก ไม่มีคนเข้าไปจ้อง แต่จะทำไงได้ล่ะ เราต้องออกดอกออกผล นี่คือหลักธรรมะคำสอนของพระเจ้าเนี่ยถ้าเราไม่ออกดอกออกผลก็ไม่ได้ ก็เหมือนพระเจ้า แต่กิ่งก้านสาขาออกดอกออกผล เพื่อต้องการให้สัตว์โลก มารับรสชาติแห่งธรรม มารับรสชาติแห่งผลไม้ที่เรียกว่าผลไม้แห่งธรรม ก็ต้องทำถึงว่าถึงทราบว่าอันตรายแต่ก็ต้องทำ เพื่อคนส่วนมาก นั่นแหละ เพื่อมนุษย์เพื่อเทวดา เพื่อพรหม คือเพื่อสัตว์โลกในกามโลกโลกโลกและรูปโลกก็ต้องทำนะลูกนะ เป็นการสร้างบารมีแบบสุดโต่ง พระพุทธเจ้าพากระทำมาคณะสงฆ์พากระทำมา ไม่มีใครว่าไม่มีว่าคณะสงฆ์ จะขี้ขลาดตาขาว ไม่มีว่าคณะสงฆ์จะท้อ ดูไปประกาศพระศาสนาที่ เขาด่าเขาว่า เขาหาเรื่องต่างๆนานาก็สู้ บิณฑบาต 6-7 วันได้ฉันครั้งหนึ่งเนี่ยเข้ามาภาษาริบุตรมนุโมคคัลลาเนี่ย นั่นแหละเหมือนกับพระ ที่ไปประกาศ พระศาสนาที่อยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่น60 รูป61กับพระพุทธเจ้าก็พากันไปแล้วนะ โอ้กว่าที่จะตั้งพระพุทธศาสนาคำสอนนี่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ได้ ต้องเรียกให้คนมาชิม รสมะม่วงวิเศษ นั่นแหละ ให้เขามาหอมมาดมดูดอกไม้ ที่มีกลิ่นหอม ให้มาชิมดู รส ของผลไม้ที่บอกว่า มีรสชาติที่อร่อยอร่อย ก็ต้องทำนะลูกนะ ผู้ที่เข้ามา เพื่อจ้องทำลายก็มี ผู้ที่เข้ามาเพื่อเคารพก็มีนั่นแหละนี่คือเปรียบลักษณะเปรียบเปรย เพราะเราเป็นต้นไม้แล้วมีทั้งดอกทั้งผล เราจะรักษาต้นไม้ได้ยังไง รักษาดอกรักษาผลได้ยังไง ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเรา เจตนาเราต้องการให้เขาเอาดอกไม้ ต้องการให้เขามาเอาดอกเอาผล ไปรับประทานไปอยู่ไปกิน เอาดอกไม้ที่หอมไปดมไปสูดดม ให้มันหอมสดชื่น เพื่อให้จิตใจมันเบิกบาน ท้องมันหิวก็ให้เขากิน อย่างอร่อยอร่อยเพราะรสชาติ ของผลไม้ที่เรียกว่า รสแห่งธรรมนั้น ทำให้เขาอิ่มเอิบอาบซาบซ่านไปทั่วสารพางกายได้ แต่เราจะทำยังไงจึงรักษาต้นไม้ต้นนี้ได้ ให้ต้นไม้ต้นนี้ มีอายุยืนยาวนานต่อไปต่อไป นั่นมันขึ้นอยู่ที่พวกเราแล้วตอนนี้นะ เราจะรักษากันยังไง สติกำลังปัญญาพวกเราก็ต้องมีในการที่จะรักษาต้นไม้ ในการที่จะพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ ให้ต้นไม้ต้นนี้ โดดเด่นสง่างาม อยู่อย่างนั้น ออกช่อออกดอกออกผล ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวน ใครได้มาเด็ดไป ดมไปชมก็มีความสุข ออก ผล ที่มีผลที่มีความอร่อยอร่อย พอใครได้เอาผลไม้ไปกิน นั้นก็มีความสุข อิ่มเอิบอาบซาบซ่าน เพราะผลไม้เป็นผลไม้พิเศษไม่มีพิษไม่มีภัยเปรียบเสมือนหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ผู้ที่รักษาศีล ก็จะหอมทั้งทวนลม และตามลมทั้งขึ้นทั้งลง เห็นไหมล่ะอำนาจศีลหอมขนาดนั้น เมื่อใครประพฤติปฏิบัติตาม ก็ได้รสชาติแห่งธรรม ได้กินยาพิเศษ คือได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็อิ่มเอิบอาบซาบซ่านด้วย ผลไม้ที่เรียกว่าธรรมโอสถ สว่างไสวจิตสะอาดสะอ้าน อยู่ไหน ก็อยู่แบบผาสุกเย็นใจอิ่มอยู่ตลอดเวลาไม่มีคำว่าหิวอีก ตลอดอนันตกาล ถ้าใครได้กินผลไม้ ที่มีรสชาติอร่อยอร่อยเป็นอย่างนั้น ก็ลองชิมดูเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ที่ผลดิบมาก็ลองดูหมายถึงการล้มลุกคลุกคลานในภาคปฏิบัติ จากนั้นก็เริ่ม ที่จะเริ่มจะสุกก็เริ่มกินที่ผลไม้ที่กำลังจะสุก หมายถึงการประพฤติปฏิบัติที่อยู่ในขั้นกลางๆแล้วก็ผลไม้สุกงอมเต็มที่มีรสชาติอร่อยหอมหวานหมายถึงการเข้าปฏิบัติถึงมรรคถึงผลขั้นสูงสุด แต่ต้องอาศัยต้นไม้ คือพระพุทธศาสนาจะต้องโดดเด่นอยู่อย่างนี้ เราจะดูแลกันได้หรือไม่ จะดูแลต้นไม้ต้นนี้ที่จะออก ช่อออกผลออกดอกออกช่อออกผลได้หรือไม่ ดูแลได้หรือไม่ก็คือดูแลพระพุทธศาสนาดูแลที่หลักธรรมหลักวินัย จะดูแลได้ไหม ทำให้หลักธรรมหลักวินัยสว่างไสวได้หรือไม่ เราดูแลแบบนั้น ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ โดดเด่นอยู่อย่างนี้ได้หรือไม่ ให้ทำให้วินัย อยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดไปได้หรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่ที่พวกเราชาวพุทธนี่ ที่จะดูแลปกป้องรักษาต้นไม้ต้นนี้ ให้โดดเด่นสะอาดสะอ้าน ออกช่อออกดอกออกผลอยู่อย่างนี้ชั่วลูกชั่วหลานกินไม่หมด ตราบนานเท่านานได้ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเรา แต่เดี๋ยวนี้ต้นไม้ใกล้จะตายแล้ว มีแต่คนเข้ามากิน ผลไม้อย่างเดียว ไม่มีการดูแลต้นไม้เลย ก็เปรียบเสมือนพระที่ทุศีล เต็มอยู่ในพระพุทธศาสนา มีแต่มากินอย่างเดียวมีแต่มากินอย่างเดียวไม่ดูแลต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยพรวนดินก็คือไม่รักษาหลักพระวินัย ศีลของพระ ศีลของบาสิกา ศีลของสามเณรด่างพร้อย นั่นแหละคือเปรียบเสมือนมีคนเข้ามากินผลไม้อย่างเดียว ไม่มีการที่จะบอกว่าพรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยเลยต้นไม้ก็ ค่อยเหี่ยวเฉาไปเรื่อยๆเหี่ยวเฉาไปเรื่อยๆที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาเสื่อมไปเสื่อมไปก็ดังที่เห็น เขาใครเป็นคนทำ ก็พวกเราใช่ไหมล่ะ พระเถรเณรจีวบาสิกาเป็นคนทำใช่ไหม ต้นไม้ต้นนี้จะ สะอาดสะอ้านต้นไม้ต้นนี้จะโดดเด่นต้นไม้ต้นนี้ จะเป็นต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ไม่เหี่ยวเฉา ต้นไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดก็ขึ้นอยู่ที่พวกเราจะรดน้ำพรวนดินนะ ใส่ปุ๋ย ดูแล พวก เด่นพวกดินพวกไรหรือพวกตัวบุ้งตัวนอน จะมาเจาะมาแตะมากินใบบ้างกินผลไม้บ้างกินต้นบ้าง ก็เปรียบเสมือนพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย นั่นแหละมันหาอยู่หากินในต้นไม้ต้นนี้โดยถ่ายเดียว กินผลไม่พอ กินใบด้วย กินใบไม่พอกินเปลือกด้วยกินเปลือกไม่พอ กินกระพีด้วยกินกระพีไม่พอกินแก่นด้วย พวกปวกไอ้พวกมดไอ้พวกมอด มาจรใจมาเจาะกินพุทธศาสนา เปรียบเสมือนพระเถรเณรชีวสุกา ไม่มีความเคารพยำเกรงในหลักคำสอนในหลักธรรมหลักวินัย พระไม่เคร่งครัดรัดกุมในศีล อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่ได้สนใจใยดีในการ ดูแลพระที่มี ศีลที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่เข้มงวดกวดขันตัวเองในการประพฤติปฏิบัติในการรักษาศีล ในการทำจิตภาวนา ต้นไม้ต้นนี้ก็ค่อยเหี่ยวเฉาไปตายไปตายไปในที่สุดนั้น ดอกก็ไม่มีผลก็ไม่มี ผลสุดท้ายก็เป็นเพียงต้นไม้ที่ตายยืนต้นอยู่แบบนี้เปรียบเสมือนพระพุทธศาสนามีแต่ชื่อว่าพุทธศาสนา ไม่มีคำว่า มีผู้ที่เข้ามาเพื่อปฏิบัติ พระก็สักแต่ว่าพระบวชในพระพุทธศาสนาแต่เปรียบเสมือนต้นไม้ตายที่ยืนต้นอยู่อย่างนั้นที่เรียกว่าต้นไม้ต้นไม้อันนี้ก็เปรียบเสมือนพุทธศาสนาพุทธศาสนาเฉยๆแต่ไม่มีใครปฏิบัติตามหลักคำสอนของพุทธเจ้า ไม่มีใครทำไม่มีใครปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา นั่นแหละก็เปรียบเสมือน ศาสนาเฉยๆเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ตายอยู่อย่างนั้น นี่อุปมาอุปไมยให้พวกเราได้ทราบ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเช่นนั้น พระที่นอกธรรมนอกวินัย วัสดุกาก็ไปสาธุการ เข้าไปร่วมด้วยช่วยกัน ก็ไปดูแลไปปกป้องพระที่รักษาต้นไม้หมายถึงพระที่อยู่ในธรรมในวินัยกลับเป็นที่จาบจ้วงของหมู่คณะของอุบาสิกา เนี่ยต้นไม้ก็จะตายหรือไม่เอาพิจารณาเอานะ เพียงพูดให้ฟังเท่านั้น ที่พูดเพื่อต้องการความสามัคคีที่พูดเพื่อต้องการให้พวกเราเล็งเห็นแลเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาของต้นไม้ก็คือหลักธรรมหลักวินัย พระวินัยของพระคือศีลของพระ พระรูปไหน ทำศีล ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ทำศีลด่างพร้อย พระกลุ่มนั้นก็คือพวก หนอนพวกตัวมอดตัวบุ้ง มาทำลายต้นไม้ กินใบไม่พอ กินเปลือกกินกระพี้และก็กินแก่นในที่สุด ผลสุดท้ายต้นไม้ก็ต้องตาย วัสวิกาก็เป็นบุ้งตัวบุ้งตัวหนอน ร่วมด้วยช่วยกันแค่ กินต้นไม้ จนแทบจะไม่เหลือ ศาสนาเราก็เป็นอย่างนั้นทุกวันนี้ ดังที่เห็น มีใครบ้างไหมที่เพียรพยายามที่พร้อมใจกัน เพื่อดูแลรักษาต้นไม้ เพื่อต้องการให้ต้นไม้ ออกช่อออกดอกออกผล เมื่อสุก งอมเมื่อไรเราก็พากันกิน ไม่มีคำว่า ไปทุบไปตี ให้กิ่งให้ก้านให้อะไรหักโค่นดูแลกิ่งดูแลก้านดูแลใบ ดูแลตลอดตลอดนั่นรักษาศีลศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามศีล10ก็ตามศีล227ข้อก็ตามก็ต้องคงเส้นคงวาอยู่อย่างนี้ถือว่าผู้นั้นแลเป็นผู้ที่ดูแลต้นไม้ต้นนั้น เป็นผู้ดูแลพระพุทธศาสนาปกป้องพระพุทธศาสนา เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีก็เลยพูดให้ฟัง ที่พูดเพื่อต้องการ เห็นหรือแสวงหาคนดี ที่จะมาดูแลต้นไม้ร่วมกัน ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์มาดูแลปกป้องต้นไม้ต้นนี้ร่วมกันเดี๋ยวนี้ต้นไม้ ถูกพวกเปรตพวกผี ถูกพวกบุ้งพวกนอนพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลาย ใกล้จะชิบหายวายวอดไปหมดแล้ว เราจะทำยังไงจึงจะรักษาต้นไม้ต้นนี้ได้ เตรียมพร้อมที่ เตรียมน้ำมาที่ เตรียมยาฆ่าแมลงมาที่ เตรียมปุ๋ยมาที่ เตรียมสิ่งที่จะทำให้ต้นไม้ต้นนี้โดดเด่นสง่างามต่อไปได้เราจะเตรียมมาที่ มีอะไรบ้างมีปุ๋ยมียาฆ่าแมลง มีอะไรก็ ขนกันมาเพื่อต้องการทำให้ต้นไม้ต้นนี้ โดดเด่นเจริญเติบโตงอกงาม อยู่อย่างนี้ตราบนานเท่านานได้ เอายามาที่มาฆ่าพวกตัวบุ้งตัวหนอนที่ มันชอนไชเข้าไปใกล้จะถึงแก่นแล้วนี่ ก็เตรียมพร้อมที่ก็เอาฉีดเข้าไปที่ ใช้ท่อดีๆซัดเข้าไปนั่นมันตายเรียบไปหมด หมายถึงต้องการที่จะให้ พวกเดรัจฉานพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนี่ ให้ตายจากพระพุทธศาสนา พระที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัยไม่อยากให้มีในต้นไม้ต้นนี้หรือในศาสนานี้ เพราะศาสนานี้เป็นศาสนาที่สะอาดสะอ้าน ความบริสุทธิ์ผู้ตั้งศาสนา อยู่ในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ สุขุมารชาติเป็นชาติที่ละเอียดอ่อน ถ้าพวกเราพร้อมใจกันดูแลปกป้อง ก็จะสง่างามตลอดไปตลอดไป เตรียมพร้อมที่ลูกนั่น ทำยังไงจึงจะโค่นพวกนี้ได้ ทำยังไงจึงจะทำลายพวกนี้ได้มียาดีอะไรก็เอามาดิ ยาฉีดต้องผสมให้มันแรงๆหน่อย ซัดมันนี่มันชักดิ้นชักงอตายแล้วนี่แล้วนั่น ไม่ให้มีตัวบุ้งตัวหนอน มาชอนชัยมาเจาะกินต้นไม้ต้นนี้อีกนี่ขอให้ลูกเข้าใจนะ กลุ่มที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองมันไม่ดีนะเราก็หาวิธีการที่ จัดการกับมันที่ เหมือนในสมัยพระเจ้าสุมหาราชเนี่ย ไอ้พวกนี้พวกดีละถีนอกรีดนอกรอยนี่ มันไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะนี่ นั่นน่ะ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเฉยๆแต่เป็นตัวบุ้งตัวหนอนมาแคะกินตัวมอดมาแคะกินต้นไม้ ทำลายต้นไม้โดยที่ไม่สนใจกับใครเลย ถ้าต้นไม้ตายจะเป็นยังไงล่ะ ก็สักแต่ว่าพระพุทธศาสนาเปล่าๆเมื่อทำเมื่อวินัยถูกทำลายไป พวกเราที่เป็นของคนดีจะยอมเหรอ เราก็จะถามในคนดีนี่เนี่ย คนดีพระดีจะยอมเหรอ ที่จะทำให้ ที่จะให้พวกเลวๆซามๆเนี่ย มาทำลายต้นไม้ ที่สง่างามโดดเด่นของพวกเรา ถ้าเป็นคนดีเราก็ต้องไม่ยอมอุบาสิกาดีต้องไม่ยอม ขับไล่ไปที่ พระพวกเลวๆซามๆพวกทำลายศาสนาเนี่ยพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนั่นน่ะ ไอ้พวกทำเครื่องรางของขลังขายนั่นเห็นไหมล่ะไอ้พวกเดรัจฉีนอกรอยนอกรีดนอกรอยเป็นตัวบุ้งตัวหนอนเป็นตัวมอดมา ชอนใจต้นไม้ให้พังพินาศไปเรื่อยๆพังพินาศไปเรื่อยๆพวกเทศเลเทศเสียงนั่น พวกเล่นหุ้นเล่นอะไรนั่นไอ้พวกขุดดินดายานั่น เห็นไหมล่ะไอ้พวกจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองนั่นนั่น เป็นตัวบุ้งตัวหนอนเป็นตัวมอดมากัดมาแทะกินต้นไม้ที่เป็นต้นพุทธะต้นนี้ พวกเราจะยอมเหรอชาวพุทธ ถ้าพวกเรายอมก็แสดงว่าพวกเราเป็นตัวบุ้งตัวหนอน เป็นตัวมอดมาชอนชัยมากัดมาแทะมากินต้นไม้ให้ต้นไม้นี้ตาย ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพื่อต้องการทำลายต้นไม้ เห็นไหมล่ะ หรือร่วมด้วยช่วยกันคนละขา เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมันไม่มีมือหรอกมีแต่ขา ร่วมด้วยช่วยกันก็เอาฟันเอาอะไรแทะ เอาเกี้ยวแทะเอาขาตะกุย เห็นไหมล่ะพวกหนอน พวกมอดตัวมอดตัวหนอนตัวนั้น พวกบวกพวกอะไรเต็มในต้นไม้ต้นนี้ใกล้จะตายแล้วเนี่ย พวกเราจะไม่ดูแลปกป้องรักษาเหรอ หลวงพ่อก็จะถามคนดีในพุทธศาสนาพระดีในพระพุทธศาสนานี่ ต้องการที่จะให้ต้นไม้ตายหรือ ต้องการที่จะให้พระพุทธศาสนาจมไปหรือนี่คือพุทธกาลนี่กูจะถาม มีแต่เลื่อยๆเทือกๆทั้งนั้นพอเราออกมาก็หาเรื่องแล้ว หลวงปู่ไม่ทรงทานหรอก หลวงปู่ออกมาเพื่อปกป้องรักษาต้นไม้ก็คือพระพุทธศาสนา ด้วยธรรมด้วยวินัย หลวงปู่ไม่ต้องทานนี่ พวกท่านทั้งหลายจะว่าพวกท่านทั้งหลายเป็นพระดีพระเลิศพระประเสริฐ พระดีพระเลิศพระประเสริฐ ด้วยทิฏฐิมานะของพวกเธอ ไม่ได้ดีไม่ได้เลิศไม่ได้ประเสริฐอยู่ตามหลักคำสอนคือพระวินัย คือธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่อยู่ในใจของพวกเธอเลย วัตถุกาก็เป็นไปกันด้วยกันเนี่ยนะ หาความพิจารณาดูนะ ที่เราพูดนี่เราพูดเพื่อปกป้องต้นไม้ที่ เรียกว่าพระพุทธศาสนาต้นพุทธะต้นนี้ ให้โดดเด่นอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องการเห็นตัวบุ้งตัวหนอนมาชอนไชมาทำลายมากัดกินใบ มากัดกินดอกมากัดกินผลไม้ มากัดกินเปลือกมากัดกินกะปิเละจนถึงแก่น พวกเราจะยอมเหรอ หรือว่าจะถามว่าใครเป็นชาวพุทธแท้ พระแท้ หลวงปู่อยากถามกลุ่มนี้เรารวมตัวกันได้หรือยัง รวมตัวที่จะปกป้องต้นไม้ต้นนี้สง่างามโดดเด่นไม่ให้เหี่ยวเฉาต่อไป ทำวินัยเท่านั้นที่จะเป็นปุ๋ย ทำวินัยเท่านั้นที่จะเป็นยารักษา ทำวินัยเท่านั้นที่จะเป็นน้ำและเป็นยาพิษทำลายพวกหนอน พวกตัวมอดตัวปวกตัวนี้ ให้พินาศไป เห็นมันก็เอามันดิ เอามันไว้ทำไมล่ะ บีบหัวให้มันตายที่ อย่าฉีดไปตรงๆให้มันชักดิ้นชักงอให้มันตายที่ นี่พวกเราไม่ยอมที่มันก็เป็นตัวบุ้งตัวหนอนร่วมกันนั่นเรื่องของเรื่องมัน เลยไม่เห็นเลยว่า พระพุทธศาสนาที่แท้เป็นยังไง นี้อุปมาอุปไมยให้พวกเราทราบ หลักความสอนที่สะอาดสะอ้านเปรียบเสมือนต้นไม้ดังที่เราให้ฟัง เราก็เลยเป็นพวก ปวกพวกมอดพวกบุ้งพวกหนอน แทะกินอยู่อย่างนี้ใกล้จะพังแล้วใกล้จะตายแล้วต้นไม้ หลวงพ่อออกมาเพื่อปกป้องต้นไม้ ไม่มีอยู่คนเดียวก็จะหายาพิษที่แรงที่สุดนั่นแหละ จัดการกับพวกตัวบุ้งตัวหนอน ไม่มีมากมากขนาดไหน เราไม่ยกทานหรอก ที่จะหาเรื่องหาราวเราก็ไม่ยกทานหรอกเราเป็นปกติของเรา พอเรายอมแล้ว เราจะรักษาต้นไม้ต้นนี้แลกกันด้วยชีวิต ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์อุบาสกอุบาสิกาเข้าใจด้วย ให้พระรูปนี้ถอยไม่มีทาง วันไหนตายวันนั้นก็คือจบ ต้นไม้ต้นนี้จะต้องโดดเด่นอยู่อย่างนี้ เมื่อพระรูปนี้ยังมีชีวิตอยู่ ยกเว้นพระรูปนี้ตายแล้ว แต่พระรูปนี้ตายแล้วก็คือจบตรงนั้น แล้วแต่พากันเป็นบุ้งเป็นตัวบุ้งตัวหนอนเป็นตัวมอดตัวอะไรมากินต้นไม้ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเราตายแล้วนะ เราไม่รับรู้ แต่เดี๋ยวนี้เรายังไม่ตายนี่ รับรู้ทุก จุด ที่ตรงไหนพวกบุ้งพวกหนอนพวกมอดพวกขวก มาเทะมากิน เราจะดูแลรักษาอย่างดี เท่าที่เราจะดูแลได้ ให้ต้นไม้ต้นนี้ ที่เป็นต้นพุทธะสะอาดสะอ้านต่อไปต่อไป วันไหนที่หลวงปู่สิ้นใจวันนั้นก็คือจบ ไม่ได้รู้ไม่ได้รับรู้ว่าใครจะมาแทะมากินต้นไม้ นั่น แต่ถ้าหลวงปู่ยังอยู่อย่าแตะ ต้นไม้ต้นนี้ เราไม่สกทานนะ คนนั้นจะหาเรื่องหาราวเรานี่คือเราไม่สกสถานนะ ท้าซะด้วยซ้ำ ต้นไม้ต้นนี้เปรียบเสมือนชีวิตหลวงปู่นั่นแหละ คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เปรียบเสมือนชีวิต จิตใจของหลวงปู่หลวงตารูปนี้ ศาสนาพุทธเปรียบเสมือนชีวิตจิตใจของหลวงปู่หลวงตารูปนี้ อย่างให้หลวงปู่ถอยไม่มีทางแล้วกัน ท้าหมู่ด้วย หมายถึงท้าพวกบุ้งพวกหนอน พวกปวก พวกมอด ที่จะมาแทะมากินมาลุมฉีก ใบกิ่งก้านสาขาผลไม้ พวกเผือกพวกกระพี้ให้ต้นไม้ต้นนี้พังพินาศไปหลวงปู่ท้าเลย ตราบใดที่หลวงปู่อยู่ไม่มีทาง ที่พวกเธอจะแตะได้ ท้าในสามโลกนู่นไม่ได้ท้าเฉพาะมนุษย์ ท้าเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วย ท้าพรหมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วย พระรูปนี้มีชีวิตอยู่อย่าแตะ เข้าใจยัง พูดจริงด้วยไม่ได้พูดเล่น